สวัสดีครับ วันนี้ จะมาแนะนำวิธีใช้โปรแกรมขุด Nicehash นะครับ ก็คือการขายแรงขุด ถ้าเรียกอีกแบบมันก็คือการขายแรงขุด มันเป็นการขุดที่เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย แล้วก็ ตั้งค่าหน่อยนึงมีการ config นิดเดียว ไม่ต้องไปตั้งค่าพวกโปรแกรมขุดอะไร แล้วก็เงินที่เราได้ออกมา เราจะได้เป็นบิตคอยน์เลย ถามว่า ดีกว่าโปรแกรมที่แนะนำไปก่อนหน้าไหม มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ ถ้าถามผม มันก็ดีครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการความยุ่งยาก แล้วก็ไม่ต้องการ เก็งกำไรเหรียญ ก็คือเราจะรับจ้างขุดเหรียญต่างๆดีกว่า แล้วก็ จะได้เงิน แต่เงินที่ Nicehash จ่ายครับ มันจะจ่ายออกมาเป็นรายวัน รายสัปดาห์ แล้วก็รายเดือน ขั้นต่ำครับ เขาจะจ่ายออกมาที่ 0.01 BTC ต่อวัน ถ้าเป็นรายสัปดาห์ 0.001 0.01 BTC ต่อวัน รายเดือนก็ 0.001 BTC ต่อวัน อันนี้ก็คือขั้นต่ำที่ Nicehash จะจ่ายออกนะครับ รู้สึกว่ารายสัปดาห์นี้จะจ่ายออกทุกวันเสาร์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทุกวันเสาร์ ถ้าวันเสาร์ใครไม่ได้เงินก็รอวันอาทิตย์ครับ ไม่ต้องรีบ แล้วก็โปรแกรมขุดผมจะ แนบไว้ให้ใต้คลิปแล้ว ทีนี้เรามาเริ่มกันเลย ก็คือขั้นแรกก็กดเข้าลิงก์ที่ผมให้ไปครับ มันก็จะมาโผล่หน้านี้ เราก็กดดาวน์โหลดโปรแกรมมา อันนี้เขาก็จะแจ้งว่าถ้ามันแจ้งว่าเป็นไวรัสให้กด keep ไว้ ก็คือให้เก็บโปรแกรมไว้นะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดโปรแกรมมา ดาวน์โหลดมาปุ๊บ เริ่ม ก็ไม่มีอะไรครับ พอเราได้โปรแกรมเราก็ติดตั้งปกติครับ ก็กดติดตั้งปกติ มันก็จะติดตั้ง เนี่ยครับ กด accept ไปแล้วก็โอเคไป เราจะติดตั้ง แต่ทีนี้ผมติดตั้งมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไม่ติดตั้งซ้ำนะ แล้วก็ เราจะไม่พูดถึงขั้นตอนการสมัครไอ้พวกเว็บ Exchange ต่างๆแล้ว ทีนี้พอเรา ไม่ติดดิ เราสมัครเสร็จแล้วเนี่ย อยู่นี่อ๋อไปใหญ่เลยทีนี้ เราสมัครเว็บ Exchange เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอมันโหลดก็ได้ เนี่ยครับ ถ้าติดตั้งมันก็จะประมาณนี้ พอ เราจะต้องมีเว็บ Exchange ก่อนนะ เราจะต้องมี Wallet สำหรับรับ Bitcoin ก่อน ทีเนี้ย ถ้าถามผมว่าถ้าเราขุด Nicehash ผมแนะนำให้ใช้ BX ไปเลย เพราะเราไม่เก็งกำไร เราก็เน้นขายอยู่แล้ว แล้วก็วิธีการเอา Wallet ของ Bitcoin ใน BX ก็กดที่ My Fund ครับ แล้วก็ Deposit ครับ แล้วก็เลือกที่นี่ครับ Copy ไปเลยครับ Wallet ตรงนี้ Copy นี่ครับ Bitcoin Copy ไอ้นี่มาไม่ต้องอย่าให้มันเกินมาข้างหลังนะครับ Copy แล้วก็ดูด้วยครับ ขั้นตอนมันอาจจะไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายครับ แล้วก็ มาใส่ในช่องนี้ครับ โอเค นี่เราจะมี wallet ของเราแล้ว แล้วก็มี เลือกไอ้นี่ เลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้ เลือก China ก็ได้ใกล้ดี ฮ่องกง ทีนี้ พอเราเอา wallet มาใส่เสร็จจะให้มันเริ่มขุด เราก็ต้อง นี่มีแค่ตั้งชื่อ worker นะครับ ตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ ถ้ามีหลายเครื่องตั้งก็ดีครับ จะได้รู้ว่าเครื่องไหนขุดอยู่ไม่ขุดอยู่ แล้วก็พอเราจะเริ่มขุดเราก็ต้องกดที่ benchmark ก่อนครับ แล้วเราก็เลือกไปที่การ์ดจอ ทีนี้เราเลือกที่การ์ดจอเสร็จเราก็เลือกครับว่าเราจะ ขุด algo ไหน ถ้าเป็น algo ที่ผมจะลองขุดในนี้ก็น่าจะเป็น ตัวนี้ครับ Equalis Hash สักอย่างนี้ ก็คือ sec นั่นแหละครับ ที่เราจะขุดกันขาย เราก็กดแล้วก็กด start ไป เอาเมื่อกี้ได้ติ๊กถูกไหมเนี่ยอ๋อนี่มัน benchmark อยู่ เสร็จแล้วเรา ก็ กดโค้ดไปได้เลย ทีนี้เราก็มาที่ตัวนี้แล้วเราก็กด start ครับ มันก็จะเริ่มโปรแกรมขุด แค่นั้นเองง่ายๆ โปรแกรมขุด NiceHash แต่อัตราการจ่ายขั้นต่ำมันอาจจะน้อยหน่อย อันนี้ก็จะแสดงความเร็วในการขุดของ ตัว การ์ดจอผม อยู่ที่300กว่าโซ มันอาจจะไม่ตรงหรือมันอาจจะเพี้ยน อันนี้ก็ต้องลองเล่นดูหลายๆอย่างนะ เพราะตัวผมเองไม่ได้ขุดจะใช้ NiceHash อยู่แล้ว อันนี้ผมแค่มาแนะนำวิธีการใช้ไว้แล้วกันว่าถ้าใครไม่อยากยุ่งยากครับ แล้วก็เราสามารถเช็คแรงขุดของเราได้ครับ จากเว็บ NiceHash เลย เราสามารถ สมัคร Account ก่อนนะครับ มันจะต้องสมัคร Account ก่อน พอดีผมสมัครไว้แล้ว แล้วก็มาที่เนี่ยครับ พอสมัครเสร็จ login แล้วก็มาที่ My Miner แล้วก็กด เอาไอ้ตัว address Bitcoin เราใส่เข้าไป แล้วก็ไฟล์ เนี่ยครับ speed ตอนนี้ก็คือ 58 โซที่ส่งเข้ามาใน NiceHash ได้เงินต่อวันที่เขาคำนวณไว้ก็น่าจะประมาณ 0.41 US อะไรประมาณนี้ เนี่ยครับ ชื่อ worker เรา ตอนนี้ 102 ละ มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ ลองดูมันสักพักหนึ่งก่อนว่า มันจะขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่ ถ้าใครขายแรงขุด Nicehash ก็ลองดูได้ครับ ผมว่ามันก็ work ดีนะ ง่ายดีสำหรับคนที่ไม่อยากยุ่งยาก จริงๆมันใช้ CPU ขุดด้วยก็ได้นะ แต่ผมว่าถ้าเป็นเครื่องที่ใช้งานทั่วไปไม่เหมาะกับการเอา CPU มาใช้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้แค่แนะนำไว้นะครับ เพราะว่ามีหลายคนเขาก็ไม่ต้องการความยุ่งยาก เขาก็ใช้ Nicehash ในการขุดเหมือนกัน เนี่ย เครื่องเราก็จะทำงานแล้ว แต่ผมว่ามันน้อยไปหน่อย 1070 ผมถ้าใช้ตัว SEC รอบก่อนน่าจะอยู่ประมาณ 600 กว่า แต่ความเร็วมันน่าจะน้อยไป มันแปลกๆ น่าจะเป็นเพราะว่า โปรแกรมขุดที่ Nicehash ใช้มากกว่า มันเลยได้ความเร็วที่เท่านี้นะ ถ้าถามผมนะ ถ้าเราอยากเราขุดไอ้ตัวนี้ไม่คุ้ม เราก็ลองเปลี่ยนดูครับ มันมีอัลกออื่นที่เราสามารถขุดได้อีกเยอะครับ จริงๆ อันนี้ถ้าใช้ CPU ขุดนะครับ มันจะมีอัลกอเดียวก็คือ Cryptonize ก็คือ XMR แต่ผมไม่ใช้นะ อันนี้ผมจะ test ตัวนี้ตัว อ๋อ อันนี้โปรแกรมขุดที่ก็ใช้น่าจะเป็นตัวหลัง ความเร็วที่ได้อยู่เท่านี้ ถ้าเราจะ test หลายอัลกอครับว่าขุดอัลกอไหนคุ้มแล้วก็ติ๊กถูกไหมครับ อย่างนี้ test LBR เราก็ลองติ๊กถูกมาให้ แล้วก็ดูว่ามัน work ไหม รอสักครู่ครับ รอให้มัน benchmark เสร็จแล้วเราค่อยไป ให้มันขุดข้างนอก รู้สึกว่าการติ๊ก2ช่องมันจะเลือกเองมั้งว่าขุดอันไหนคุ้มกว่ากัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะเลือกตัวที่ได้เงินมากที่สุดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วย เสร็จแล้ว แล้วเราก็โค้ดไป ลองสตาร์ทดู อันนี้ให้ setting อะไรวะ อ๋อ Auto Start Mining อ๋อ ไม่มีอะไรก็เซตค่าข้างในครับ เซตค่าต่างๆ ค่าเงินที่ได้ มีไทยบาทไหมมีไทยบาท เราก็ save ไปแล้วก็มันก็จะปิด ทีนี้ค่าเงินที่ดูก็จะเป็นไทยบาทละ ก็ยังเลือกขุด SEC อยู่นะ ถ้าถามผม มันก็ยังขุด SEC อยู่ 360 กว่า เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดวันก่อน test SEC น่าจะอยู่ที่ 600 กว่านะสำหรับ 1,070 เดี๋ยวถ้ามันผิดพลาดตรงไหนเดี๋ยวผมจะมาแก้ให้ในอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวรอดูมันสักครู่มันจะขึ้นไหม หรือว่าจะต้องดันต้องลากอะไรมัน เพราะจริงๆมันก็มีแค่นี้ครับ ลักษณะการ ขุด NiceHash ก็ดันสุดแล้วนะ ดันสุดไว้เท่าที่ใช้รอบก่อนเลย แต่ไม่ได้ดันไฟขึ้นไป ลองรีกลับมา ความแรงที่ได้ก็ไม่เพิ่มนะ เพราะว่าตั้งแต่ลองขุดครั้งก่อนผมก็ยังไม่ได้แก้อะไรเลย ลองขุดเสกไป อันนี้ครับเป็นวิธีการขุด เบื้องต้นโดยใช้ NiceHash เรา มันเลือกก่อนเอง ลองไปแก้ ปิดไปแล้ว แต่ยังคงขุดอยู่ใช่ไหม มาปิดเลย stop เลือกเซต ไม่ใช่สิ benchmark สิ benchmark น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวผมลอง test ตัวนี้แป๊บหนึ่ง มา miner เสก300กว่าโซเหรอ น่าจะถูกแล้วล่ะครับ งั้นก็ ครั้งที่แล้วเราลากได้แค่300โซเองเหรอ ต้องไปดูในคลิป ผมน่าจะจำผิด 600 กว่าโซ น่าจะเป็น 1080 Ti แล้วล่ะ ก็ดังนั้นก็น่าจะถูกแล้วครับ น่าจะวิ่งประมาณเนี้ย แต่300โซ รู้สึกว่า 1060 วิ่งได้นี่200 320เหรอ 362 ดีที่สุดแล้วใช่ไหม นั้นก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมลองแก้ดูก่อนนะคลิปนี้งั้นจบไปแค่นี้ก่อนดีกว่า